เริ่มต้นเลยเนี่ยค่ะทำด้วยใจรักก็คือว่าชอบแบบพวกงานออกแบบดีไซน์การ์ตูนแล้วก็ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเอ่อของเล่น ให้เด็กๆเล่นก็คือมันคือ puppet อะค่ะคือหุ่นนิ้วมืออ่าที่เล่นเล่านิทานให้เด็กๆฟังก่อนนอนเนี้ยค่ะทีนี้ด้วยความที่พอทำแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้แบบครอบครัวอื่นเนี่ยเขาได้มีเวลาก่อนนอนได้เล่นของเล่นน่ารักน่ารักที่ไม่ต้องไปพึ่งเทคโนโลยีมากก็เป็นของง่ายๆที่พ่อแม่สามารถที่จะแบบเล่นเล่นกับลูกๆได้ทีนี้พอพอทำไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากแบบว่าให้มี community ของแม่ๆลูกๆที่จะทำทีนี้พอดีว่ามันยังไม่ได้ถึงพัฒนาถึงยังไม่ได้ขายยังไม่ได้อะไรเป็นจริงเป็นจังเป็นต้นแบบอยู่แล้วก็ได้มาเข้าร่วมโครงการของ ที ซี ดี ซี ซึ่งทาง ที ซี ดี ซี ได้ให้คำแนะนำให้นำพวกตุ๊กตาพวกนี้ค่ะไปพัฒนาเป็นของที่มีฟังก์ชันคือสามารถใช้ได้จริงในบ้านด้วยโดยที่เป็น character เป็นของการ์ตูนแบบนี้ ก็เลยทำมาเป็น จากตัวหุ่นเล็กๆเนี่ยเราก็ทำเป็นของใช้ในบ้านเป็นหมอนที่ใช้ ในรถรองหลังได้หรือว่าเป็นเป็น เข็มกลัดเป็นของใช้อีกเยอะแยะซึ่งสามารถนำมาแบบเพิ่มความสนุกสนานให้สีสันในชีวิตได้ เราอยากใช้ อยากมีสินค้าอะไรใช้ ในบ้านเราแล้ว รูปแบบเป็นยังไงคือเช่นสมมุติว่าหมอนเนี่ยค่ะ ไปซื้อมามันสมมุติมันอ้วนมากมันใหญ่มันบวมๆมันก็จะแบบ ไม่ไม่พอดีแล้วก็ดีไซน์จากจากสิ่งที่เราอยากได้เราก็คิดว่าเออเวลาเราพิงเนี่ยอยากให้มันโค้งตรงไหนอยากให้มันเว้าตรงไหนแล้วก็รูปแบบล่ะเออมันหมอนเฉยๆมันเบื่อมากเลยมันหน้าตาแบบว่าเหลี่ยมๆก็เลยอ่าลองดูว่ามันจะเป็นรูปทรงอะไรที่มันแปลกๆได้เพราะว่าคิดว่า คนที่ชอบของของเราเนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบแปลกใหม่มีสีสันอย่างเงี้ยก็ด้วยด้วยคิดจากตัวเองจากความอยากได้ของตัวเองกลุ่มเป้าหมายเนี่ยถ้าแบ่งแบ่งตัวพับเพจเนี่ยก็คงเป็นแม่แม่ลูกๆคนที่เป็นแบบแม่บ้านแต่ว่าเป็นแม่บ้านสมัยใหม่นิดนึงคนที่แบบว่าเขาได้รับการ educate มาแล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาเล่นกับลูกเนี่ยมันมีผลกับการพัฒนาของเด็กส่วนหนึ่งส่วนถ้าเป็นของใช้ในบ้านเนี่ยนะคะอีกอีกอีกหมวดหนึ่งเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่ คนวัยทำงานแต่ว่าอาจจะเป็นที่แบบเริ่มมีครอบครัวแล้วหรือหรือว่าคนโสดก็ได้แต่ว่าอยากอยากมีอะไรสดๆในชีวิตบ้างอ๋อมีผ้าเช็ดมือนะคะซึ่งเป็นดีไซน์ที่แบบว่าอยู่ในครัวแล้วคือของพวกนี้ค่ะมันเป็นเนื่องจากมันเป็นตุ๊กตามันเห็นแล้วมันจะขำแล้วก็อารมณ์ดีอ่ะอยากให้คนใช้แล้วรู้สึกว่าตื่นมาแล้วเห็นแล้วเออมีมีตัวประหลาดอยู่ในครัวเราสักตัวหนึ่งก็รู้สึกว่าอารมณ์ดีหรือว่าอย่างปลาหมึกเนี่ยค่ะจริงๆมันคือเนคไท เราดีไซน์ให้มันอยู่ในในฟอร์มของเนคไทเวลาแบบ สมมติเด็กก็ได้นะคะหรือผู้ใหญ่ถ้ากล้าๆก็ผูกกับเสื้อเชิ้ตขาวๆธรรมดามันก็เป็นฟอร์มที่เป็นเนคไทน่ารักก็เป็นการ์ตูน ก็คือ สร้างความสนุกในชีวิตแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆดีไซน์สำคัญมากเพราะว่าสมมุติว่าคนซื้อคนซื้อผ้าเช็ดมือใช่ไหมคะ จริงๆราคาสามสิบห้าบาทเป็นแบบ ธรรมดาเนี่ยมีสามอันร้อยก็มีแต่เขาก็จะไม่ได้อารมณ์ของของงานดีไซน์ที่หรือว่าจะไปแขวนก็ต้องไปแขวนหลบๆอยู่ตามเสาในครัวแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่า คือคนที่ที่ที่ยอมซื้อของดีไซน์เนี่ยเขาจะเข้าใจว่า มันจะไม่ใช่ของที่ในราคาไม่ใช่ซื้อแค่ผ้าขนหนูหนึ่งผืนเขาซื้องานออกแบบไปด้วยมันก็เลยเท่ากับว่า เราเพิ่มมูลค่าของผ้าผืนนั้นด้วยไอเดียที่เราคิดแล้วก็สิ่งที่เราออกแบบคือคืองานพวกนี้ค่ะมันบางทีมันต้องเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วก็อาจจะไปแบบดูหนังฟังเพลงคือไม่ต้องไปคิดถึงว่า อ๋อมีข้อหนึ่งไม่ต้องคิดว่าของจะขายได้ไหม คิดว่าเราอยากทำอะไรอันนี้แบบทางคุณอ้อที่ ซี ดี ซี บอกมาว่าเอ้ยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากอยากทำอะไรทำก็เลยคิดว่าเอ้ยโอเคอยากทำอะไรทำทีก็ทำอะไรที่แบบว่า ไม่ไม่ต้องนึกว่าเหมือนเหมือนคนคนชอบมาถามว่าแล้วอันนี้อะไรของอันนี้อะไร คนก็คือไม่ต้องไปบอกหมดหรอกว่าเอ้ยคุณจะไปใช้ทำอะไรอย่างอันเนี้ยจริงๆมันใช้หมอนหมอนใบเดียวแต่มันใช้ได้หลายหลายท่ามาก <laughs> มาลองหลังก็ได้หรือว่าเอามาสวมคอในรถก็ได้นะคะเวลาจะไปไหนเนี่ยเราก็ถืออย่างนี้เราสะพายก็ได้ หรือว่า เราเรานวดสปาอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นหมอนที่เราคว่ำหน้าลงไปในนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากความที่จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากแค่แบบอยากรู้ว่าเราอยากได้อะไรเราก็ทำแบบนั้นมันก็ออกมาเป็นงานที่ อย่างเงี้ยค่ะก็ได้ได้ใช้คนคนเห็นก็อ้าวเหรออ๋อมันใช้ได้อย่างจริงๆแบบถ้าสมมติลองไปใช้เองอาจจะคิดออกอีกได้ก็ได้ว่าเออเอาไปทำอะไรได้อีกเป็นไปลองนั่งไหมอะแบบว่าเมื่อยๆก็ได้เนาะเพราะมันมีเว้าๆอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยสนุกสนุกได้กับกับของที่เราดีไซน์แล้วก็เห็นคนใช้สนุกคนทำก็ชอบเนี่ยค่ะ